เอวัมเม สุตังเอกังสมยังภะคะวาคยายังวิหารติขยาสีเสสัทธิงภิกขุสหเสนะตัตระโคภะคะวาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเวอาทิตังกินจะภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุงภิกขเวอาทิตังรูปาอาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิโทเคหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิฆานังอาทิตังคันธาอาทิตาฆานวิญญาณังอาทิ ตังคานสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังคานสัมผัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขินาโทสักขินาโมหะขินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิโทเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิเทวหาอาทิตารสาอาทิตาเทวหาวิญญาณังอาทิตังเยวหาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังเยวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขินาโตสักขินาโมหะขินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิโทเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิกายโยอาทิตโตโพธาภาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตามปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขินาโทสักขินาโมหะขินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิโทเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิมโนอาทิตโตธัมมาอาทิตามโน วิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยามปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิโทเสหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏา มิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติโลเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาโอปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติโสตัสมิงปินิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยามปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาโอปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติคานาสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติคานวิญญาเนปินิพพินทติคานสัมผัสเสปินิพพินทติยามปิทังคานสัมผัสสะปัจจยาโอปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติจิวหายปินิพพินทติระเสสุปินิพพินทติจิวหาวิญญาเนปินิพพินทติจิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยามปิทังจิวหาสัมผัสสะปัจจยาโอปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพิ นทติกายสมิงปินิพพินทติโพธาเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยังปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติมนาสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติยังปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิราชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตัสมิงวิมุตตเมติญาณังโหติขีนาชาติวุติตังพระมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทาตายาติปชานาติติธรรมโวจะภะคะวาอาตมนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันตุงอิมัสมิงจะปนวยากรณัสมิงปัญญมาเนตาสภิกขุสหัสสะสะอนุปาทายอาสเวหิจิตานิวิมุตจิงสุ ติ